มีคนส่งรูปนี้มาถามนะครับว่าอันเนี้ยมันห้ามใช้ด้วยกันจริงไหมนะครับวิตามินซี เอ เอช เอ retinol นะพวกนี้เป็นกรดทั้งคู่นะครับวิตามินซีส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรูปแบบของ ascorbic acid ซึ่งมันลงท้ายด้วย acid อยู่แล้วนะแล้ว เอ เอช เอ เนี่ยก็เป็น acid เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใช้คู่กันเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้หน้าบางนะมันเร่งการผลัดเซลล์ผิวเกินไปอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ใช้คู่กันนะครับตัวที่สอง retinol แล้วก็ benzoyl peroxide ครับสองตัวนี้ครับจริงๆแล้วการทาเนี่ยก็ทาคนละเวลากันอยู่แล้วเนาะ benzoyl peroxide เนี่ยคือตัว Benzac นั่นเองนะครับที่ใช้ในการฆ่าเชื้อสิวเนาะส่วนใหญ่จะทาก่อนล้างหน้าอยู่แล้วนะครับส่วน retinol เนี่ยก็ทาหลังล้างหน้าเป็นครีมบำรุงหรือว่าจะผสมมอยเจอไรเซอร์แล้วก็ทาก็ได้เพราะฉะนั้นสองตัวนี้ใช้ร่วมกันได้นะ ส่วนวิตามินซีกับ benzoyl peroxide ก็เหมือนกันนะครับช่วงเวลาการทาเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะอ่า Benzac ทาก่อนล้างหน้านะครับวิตามินซีเนี่ยทาหลังจากที่อาจจะลงครีมบำรุงไปแล้วมอยเจอไรเซอร์ไปแล้วแล้วทาวิตามินซีหรือว่าใครเนี่ยที่ใช้วิตามินซีเป็นตัวแรกก็สามารถใช้ได้นะถ้าไม่เกิดการระคายเคืองก็สามารถใช้ได้ ส่วน salicylic นะครับกับอ่า glycolic เนาะตัวนี้นะครับก็เป็นกรดผลไม้แล้วก็กรดในการที่จะใช้ในการรักษาสิวนะครับอ่าก็คุณหมอสกินแคร์หลายคนที่ว่าแนะนำให้ใช้กันได้นะนะครับแต่คราวนี้ก็ต้องดูด้วยว่าทำให้เกิดการระคายเคืองหรือเปล่านะครับแล้วก็ ถ้าสมมติว่าหน้าแดงนะครับมีการระคายเคืองนะครับพยายามทามอยเจอไรเซอร์เยอะๆนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะสูตรไหนนะครับหนึ่งถึงสี่ตรงนี้นะนะครับไม่ว่าจะใช้คู่ไหนนะครับสิ่งสำคัญคืออย่าลืมทากันแดดเด็ดขาดนะครับกันแดดเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับใครที่เริ่มรักษาสิวดูแลผิวหน้านะครับแล้วไม่ทากันแดดนะฮะการที่คุณบำรุงหรือว่ารักษาสิวหรือลงทุนไปเท่าไหร่เนี่ยครับมันไม่คุ้มค่าเลยครับเนาะเน้นป้องกันเนี่ยง่ายกว่าที่จะรักษาปลายเหตุนะครับ